สวัสดีครับ บทนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการบันทึกเสียงนะครับ ในหัวข้อแนะนำโปรแกรมนะครับ เราก็ได้แนะนำไปแล้วบางส่วนนะครับ แต่ในบทนี้นะครับ เราจะมาเจาะลึกถึงการบันทึกเสียงยังไง ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าไมค์นะครับ หรือว่าจะเป็นการเซตความดังในการบันทึกเสียงนะครับ เรามาดูวิธีการบันทึกเลยนะครับ มาที่ตรง New Audio File ตรงนี้นะครับ ในการบันทึกเสียงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เรามาเปลี่ยนชื่อนะครับ ค่า sample rate นะครับ ก็คือค่าความละเอียดนะครับ ให้เราตั้งค่าเป็นมาตรฐานนะครับ เป็น สี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือว่า สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ให้เราเลือกเป็น สี่แปดศูนย์ศูนย์ แล้วกันนะครับ Channels นะครับ เราจะบันทึกเสียงคนพูดนะครับ ให้เราเลือกเป็นโมโนนะครับ Bit depth นะครับ เป็นค่าความคมชัดของเสียงนะครับ ก็ให้เลือกเป็น สามสิบสอง บิตไปเลยนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ ก่อนที่เราจะไปบันทึกเสียงนะครับ ให้ลองมาดูว่าเราใช้ไมค์ตัวไหนอยู่นะครับ ให้มาที่ตรงชื่อ Adobe Audition ตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ Preference ตรงนี้นะครับ ให้มาเลือกตรงที่ Audio Hardware ตรงนี้นะครับ มาดูที่ Default Input นะครับ ก็กดเลือกดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าไมค์ที่คุณใช้อยู่นะครับ เป็นไมค์ชื่ออะไรนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ ส่วนของผมนะครับ ใช้เป็นไมค์ตัวชื่อนี้อยู่นะครับ Rode เอ็น ที ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มาดูที่ Default Output นะครับ ก็คือลำโพงนะครับ คุณจะให้เสียงไปออกที่ลำโพงตัวไหนนะครับ คุณก็เซตค่าตัวนั้นนะครับ ผมก็จะให้มันมาออกตรงที่ที่ผมเซตค่าไว้นะครับ เป็น Multi Output ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้มาดูที่ ไอ โอ Buffer Size นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดเราอัดเสียงแล้วมันมีความ delay มากเกินไปนะครับ ก็ให้เราตั้งเป็น Buffer Size เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หรือว่าเลือกค่าน้อยๆนะครับ ในการอัดก่อนนะครับ และเมื่อเราทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดเครื่องมันดูหน่วงๆไปนะครับ ก็ให้เรามาเพิ่มตรง Buffer Size ตรงนี้นะครับ มาเป็น ห้าหนึ่งสอง หรือว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ ผมก็จะเลือกเป็น ห้าร้อยสิบสอง ก่อนนะครับ ตรงนี้ ค่า sample rate นะครับ ก็อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ก็คือค่าความละเอียดของคุณภาพของงานนะครับผม ก็ให้เลือกเป็น สี่สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือว่า สี่แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ เป็นค่าความละเอียดมาตรฐานนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมเลือกค่าความละเอียดของไมค์เป็น สี่แปดศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ ส่วนวิธีตั้งค่าความดังของไมค์นะครับ ก็ให้มาที่ตรงลำโพงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครใช้ Mac อยู่นะครับ ก็มาที่ Sound Preference ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างของ Sound ขึ้นมานะครับ ให้เรามาดูตรงช่อง Input ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มาเลือกตรง Name ตรงนี้นะครับ เป็นไมค์ที่เราใช้อยู่นะครับ ว่าเป็นไมค์ตัวไหนนะครับ ผมใช้ตัว Rode เอ็น ที ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ ก็ให้เลือกค่าสักประมาณไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดปิดไปได้เลยนะครับ หรือถ้าใครใช้ไมค์นะครับ ที่มี volume อยู่ตรงไมค์นะครับ ก็สามารถเบาตรงนั้นได้เลยนะครับ ลองปรับปรับแล้วก็ลองอัดดูก่อนนะครับ ว่าความดังที่เราใช้เนี่ยมันพอดีหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดให้ดูนะครับ ก็มากดที่ปุ่ม Record ตรงนี้นะครับ ก็มาดูว่าความดังตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ความดังตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสูงสุดก็จะเป็นที่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นค่ามาตรฐานนะครับที่เซตเอาไว้นะครับ ก็อย่าให้คลื่นเสียงนะครับ มันเล็กกว่านี้หรือว่าใหญ่มากเกินไปนะครับ มันก็จะไม่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งอัดดังมากเท่าไหร่นะครับ พอเรานำไปใส่เอฟเฟกต์เนี่ยเสียงมันก็จะแตกนะครับ แต่ถ้าเราอัดมาเบาเกินไปนะครับ มันก็จะไม่ดีนะครับ เพราะว่าเสียงมันก็จะดูบางไปนะครับ และนี่ก็คือวิธีการตั้งค่าไมค์ในการบันทึกเสียงนะครับ ก็ลองดูและปรับตามกันดูนะครับ แล้วยังไงพบกันในบทต่อไปครับ